จังหวัดลำพูน เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ บนความพอเพียง เมืองแห่งศิลปหัตถกรรม ที่สะท้อนภูมิปัญญาผ่านผืนผ้าที่งดงามและทรงคุณค่า ผ้าบาติกและผ้ามัดย้อม เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของผ้าลำพูนที่ได้รับความนิยม มีการพัฒนาออกแบบสีสันลวดลาย ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า สามารถสร้างงาน สร้างรายได้ เป็นมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดลำพูน ผ้าบาติกลำพูน มีแหล่งผลิตที่อำเภอป่าซาง และอำเภอเมืองลำพูน เป็นการสืบทอดภูมิปัญญาในครัวเรือนสู่ลูกหลาน โดยได้นำเทคนิคการทำผ้าบาติกมาต่อยอดการทำลวดลาย บนผืนผ้าฝ้าย ผ้าไหม มีทั้งการใช้เทคนิคการเขียนมือ การปั๊มลาย โดยใช้บล็อกที่ออกแบบลวดลายไว้แล้ว ปัจจุบันได้มีการพัฒนาผ้าบาติกเขียนมือ ย้อมสีธรรมชาติ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ออกแบบลวดลายตามความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สอง ขยายลวดลายที่ออกแบบไว้ให้เท่ากับขนาดที่ต้องการใช้บนผืนผ้า สาม ทำการลอกลายที่ออกแบบไว้ ลงบนผ้า แล้วเขียนมือด้วยขี้ผึ้งร้อน สี่ ย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ เช่นการย้อมสีครั่งด้วยกระบวนการย้อมเย็น โดยขึงผ้าบนแผ่นเฟรม แล้วลงสีด้วยสีครั่งที่เตรียมไว้ ใช้น้ำแช่สนิมเหล็กทาแต้มลงบนลวดลายบนผืนผ้า ให้เกิดความแตกต่างของสีที่ไม่ใช่สีของครั่งเพียงสีเดียว คุณสมบัติของน้ำแช่สนิมเหล็กจะทำให้สีมีความชัดเจนขึ้น และได้สีที่แตกต่างไปจากสีครั่งเดิม ห้า นำผ้าที่ย้อมสีธรรมชาติแล้ว ไปต้มทั้งผืนเพื่อให้นำขี้ผึ้งออก จะเกิดลวดลายสีสันบนผืนผ้า พร้อมนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือเป็นผืนผ้าพร้อมจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีการย้อมด้วยห้อม ย้อมลูกมะเกลือ โดยนำผ้าที่ออกแบบลวดลาย และเขียนเทียนเรียบร้อยแล้ว ไปแช่ด้วยน้ำห้อม หรือน้ำมะเกลือ แช่แล้วตากแห้ง จำนวนสามรอบ แล้วนำผ้าไปต้ม เพื่อนำขี้ผึ้งจากการเขียนเทียนออก จะได้ผ้าบาติกเขียนเทียนที่พร้อมแปรรูป นอกจากผ้าบาติกลำพูน ยังมีผ้ามัดย้อมที่มีสีสันสดใส และมีการพัฒนาผ้ามัดย้อม ย้อมสีธรรมชาติ มีแหล่งผลิตที่อำเภอป่าซาง และอำเภอทุ่งหัวช้าง โดยได้รับความนิยมจากลูกค้า มีการจัดแสดงและจำหน่ายทุกปี ในงาน บาติกงามพร้อม มัดย้อมงามตา งานผ้ากองงาม ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนจึงมีงานศิลปหัตถกรรมผ้าที่หลากหลาย เป็นสีสันมหัศจรรย์แห่งผ้าลำพูนที่ทรงคุณค่าต่อการสืบสาน รักษา ต่อยอด อนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน